สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้เจอกับแอ้นะคะ ตอนนี้น้องเปอินครบรอบ 6 เดือนพอดีเลยค่ะ วันนี้น้องเปอินจะได้ทานอาหารมื้อแรกนะคะ อาหารตามวัย ก็วันนี้แอ้จะทำข้าวบด ฟักทองนมแม่นะคะ ง่ายๆก่อนละกัน เดี๋ยวไปดูว่าน้องเปอินเนี่ยจะทานมื้อแรกเป็นยังไงบ้าง แต่ขอมามื้อแรกของเปอินครับ happy ไหมครับ ข้าวบดฟักทองราดนมหม่ามี พร้อมไหมครับ เอ๊ะ เป็นไงครับ ให้เห็นหน้าน้องหน่อยให้เห็นหน้าน้องหน่อยหน้าตามันเพื่ออร่อยไหมครับลูก อันเดียวมา กินไหมไหนลองชิมก่อนนะ ลองชิมก่อนเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมครับ <laughs> เก่งมาก เก่งมากมาก มองป๊าป๊าเหรอ มองป๊าป๊ากินไอติม อยากกินไอติมกับป๊าป๊าหน้าน้องหน่อยสิครับ อ้ำ มันไม่ใช่กล้วยอะมามี หน้าหนูไม่จอยเลยลูก จะใส่นมแม่ไปเยอะอยู่นะ แต่ก็กลืนอยู่ ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณกินไปสองคำหกแล้วนะ เป็นยังไงครับข้าวมื้อแรก เบาะนิ่มมากๆเลยแล้วก็ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นจระเข้เนาะเบาะนิ่ม นอกจากนั่งทานข้าวแล้วได้แล้วก็นั่งเล่นได้ด้วยนะคะ ปรับเอนนอนก็ได้ด้วยเนาะอันนี้ก็สามเป็นถาดสามารถถอดทำความสะอาดได้เลยหลังจากที่เรากินเสร็จไหนๆก็ไหนๆแล้วมามีถอดให้คุณยายล้างก่อน อ่ะคุณยายฝากล้างหน่อยค่ะ เป็นไงจอยไหมครับจอยไหมลูกจอยนั่งเล่นก็ได้กินข้าวก็ได้วันนี้ไปอินกินเยอะมากๆเลยนะคะ แอร์ใส่ไปเต็มถ้วยอ่ะจริงๆคือไม่ต้องกินหมดก็ได้แต่เขาก็คือไม่ปฏิเสธเลย อร่อยใช่ไหม <laughs> เป็นพี่6 เดือนเก่งแล้วนะครับ เก่งแล้วเนาะ ก็มื้อแรกวันนี้นะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะเปอินก็เป็นเด็กทานง่ายนะคะ เมื่อกี้แอทำข้าวบดฟักทอง แล้วก็ผสมนมแม่แล้วก็หยอดน้ำมันมะกอกไปนิดนึงนะคะ ให้น้อง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรให้น้องเปอินแล้วมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับอาหาร
ก็เป็นวันที่สอง
น้องเปอินเนาะวันนี้ก็จะเพิ่มนะคะ เมื่อวานเป็นฟักทองอย่างเดียววันนี้ก็จะมีแครอทด้วยใส่นมแม่เหมือนเดิม ก็จะเดี๋ยวมีนึ่งข้าวพร้อมกับ ผักผลไม้แล้วก็เดี๋ยวไปปั่นนะคะ แอร์ใช้เครื่องนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้น้องเปอินจะกิน อร่อยเหมือนเมื่อวานไหมนะ อากินโชว์กล้องหน่อย อ้ำ เหมือนเมื่อวานเลยครับ เพิ่มแค่แครอท เป็นไง ชิมแล้วเป็นไงครับ โอ้โห อร่อย
ดูหน้าผม
อ่ะเขาก็กินให้อยู่นะ
ดูหน้าผมซะก่อนคุณแม่บอกอร่อยแบบดูหน้าน้องซะก่อน
อร่อยนะคะ โอ้โห อร่อยจริงๆ one two three จะกินได้เหรอ
อืม อืม
นี่กินอยู่งับอยู่ ผมงับอยู่นะ
น่าจะอร่อยจริง
อร่อยวันนี้อร่อยกว่าเมื่อวานแบบนี้ชิมแล้ว วันนี้เป็นฟักทองแบบฟักทองนะ แล้วก็มีแครอทหวานๆด้วยเนาะ นะ เก่งมาก มามัม มามัม
ตัวของเปอี
เก่งมากครับ ว้าอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมครับมัมมัม มัม มัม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  ว้าอร่อยไหมครับ ค่ะแม่แอก็เริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะ ให้น้องเปอินตอนนี้ครบ1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็อย่างที่ในคลิปเลยน้องเปอินกินเก่งนะคะแล้วก็ไม่ค่อยปฏิเสธแอก็จะค่อยๆเริ่มมาจากมื้อแรกเนาะเป็นข้าวฟักทองนมแม่เนาะแอก็จะวันต่อมาแอก็จะ add เป็นแครอทฟักทองแล้วก็จะ add เนื้อหมูแครอทฟักทอง วันต่อมาก็จะ add บรอกโคลีเข้ามาวันต่อมาก็คือ add ไข่แดงเข้ามารวมๆแล้วก็คือตอนนี้น้องเปอินก็จะได้ทานครบ5หมู่รวมถึง แอใช้น้ำมันมะกอกหยดอาหารด้วยนะนี่คือลืมบอกไปเดี๋ยวแอขึ้นรูปน้ำมันมะกอกที่แอใช้นะคะ คือน้องเปอินก็จะได้ครบ ทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน วิตามินเกลือแร่แร่ธาตุอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีบางวันบางมื้อเนาะที่แอร์ก็จะเสริมเป็นผลไม้ให้ด้วยนะคะ เพื่อ เป็นมื้อว่างด้วยเนาะแล้วก็ให้เขาได้แบบลองรสชาติใหม่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอก็ แล้วแต่คุณหมอแล้วแต่บ้านด้วยนะ เด็กบางคนเนี่ยพอได้กินผลไม้แล้วไม่ยอมทานข้าว แต่สำหรับน้องเปอินเนี่ยแอมองว่าเขาทานง่าย คือเขาไม่ได้เลือกทานเขาทานถึงเขาเคยทานผลไม้ พอถึงมื้ออาหารเขาก็ยังทานอาหาร ได้ดีนะคะ ก็มื้อแรกเนี่ยบางบ้านก็จะให้ทานแบบ1ช้อนโต๊ะลองให้ฝึกกลืนก่อนอะไรเงี้ย แต่สำหรับน้องเปอินอ่ะคือก็ป้อนป้อนเขาก็กินกินไปเรื่อยๆเนี้ยอาจจะมีกินบ้างบ้วนออกมาบ้างกินบ้างเลอะบ้าง เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ย คือแอร์ก็ไม่ซีเรียสเนาะแอร์ก็มองว่า ให้เขาได้ฝึกทานให้เขาได้ฝึกวินัยว่าการที่เขาจะได้นั่งโต๊ะอาหาร ตรงนั้นเวลานั้นคือเขาจะได้ทานข้าวนะ ซึ่งได้ผลมากเลยนะสำหรับแอร์คือ พอสำหรับแอร์ให้น้องเปอินทานเป็นมื้อบ่าย ก็คือเช้าเปอินจะตื่นมาประมาณ8 โมงเขาก็จะอาบน้ำเสร็จเล่นเล่นอะไรเสร็จเรียบร้อยนะเขาก็จะนอนอีกทีประมาณ 11 โมง 10 โมง 11 โมงเขาจะนอนรอบหนึ่ง แล้วเขาก็จะตื่นประมาณเที่ยง ช่วงที่เขานอนรอบนั้นแอร์ก็คือจะไปเตรียมอาหารนะคะ แล้วพอบ่ายโมงพอเที่ยงเขาตื่นใช่ไหมคะประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงแอร์ก็จะพาเขาลงไปทานอาหารที่โต๊ะทานข้าวก็คือให้เขารู้ว่านี่คือการทานข้าวแล้วก็ทานพร้อมๆกันกับคนในครอบครัวนะคะ ให้เขารู้จักบรรยากาศ ก็ประโยชน์ของโต๊ะทานข้าวเนาะก็เลยแบบมีประโยชน์มากๆ เพราะว่า หนึ่งเราต้องการจะฝึกวินัยเขาในการใช้โต๊ะอาหาร ฉะนั้นเขาจะมานั่งเก้าอี้ปกติแบบเราเนี่ย ยากอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่จะมีเก้าอี้ high chair สักตัวหนึ่งที่แบบ ลูกแบบที่แม่ปลื้มด้วยแล้วน้องก็ปลื้มด้วยเนี่ย หายากมากนะคะแม่สำหรับน้องเปอินเนี่ยนั่งได้นานสำหรับเก้าอี้ bebeplay นะคะ น้องเปอินนั่งได้นาน แล้วก็ไม่ร้องไม่งอแงเลย ก็สำหรับ high chair เนาะ แต่ก่อนแอร์เคยเห็นเป็นแบบเก้าอี้สูงแล้วก็คือ ขามันจะถ่างๆแล้วก็ ปรับระดับไม่ได้แล้วคือวางไว้ข้างโต๊ะอาหารถูกไหมคะ แต่สำหรับของ bebeplay เนี่ยสามารถปรับระดับได้อะถ้าอยากจะให้ขึ้นมาเท่ากับระดับโต๊ะอาหารผู้ใหญ่ สามารถปรับให้สูงได้ ถ้าสมมติอยากให้เขานั่งเล่น ปรับลดลงมาได้ หรือว่าสำหรับบ้านไหนที่กินโต๊ะกินข้าวแบบว่าไม่สูง เก้าอี้เนี่ยก็สามารถที่จะลดระดับมาได้ การเอนเบาะนะคะสามารถเอนนั่งตั้งตรงสำหรับทานข้าวได้ หรือว่าจะเอนนั่งเล่น หรือว่าจะเอนนอนไปเลยก็ได้เป็นเหมือนโต๊ะนอน เก้าอี้นอนนอนเล่นได้เลยนะคะ ก็ ใช้ได้แบบสารพัดประโยชน์มาก ๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แอชอบมากก็คือการพับเก็บ สามารถพับเก็บได้ สามารถพกพาได้สะดวกก็คือ ไม่เหมือนแต่ก่อนที่แอเคยเห็นของหลานๆนะเนาะที่แบบขามันกลางๆเราก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้แล้วต้องแบบ วางก็ต้องหาที่วางแบบนี้ค่ะ เก้าอี้ high chair ของ bebeplay ก็เลยแบบตอบโจทย์แอ้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานข้าวการนั่งเล่นนะคะ การจัดเก็บต่างๆ แล้วก็สีสันน่ารักมากๆ เบาะนุ่มมากๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดจริงๆ ที่แอ้แบบชอบก็คือความปลอดภัยค่ะ คือน้องไปอิน 6 เดือนเป๊ะเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ 6 เดือน 1 อาทิตย์เนี่ยเขายังนั่งได้ไม่แข็งพอ คือเขาพอเขานั่งเนี่ยเขาก็จะเอนซ้ายเอนขวาบ้าง หรือว่าเขายังไม่สามารถที่จะนั่งแล้วก็ concentrate กับสิ่งตรงหน้าได้นานนัก ฉะนั้นการมี belt เนี่ย belt ของ bebeplay จะเป็น belt 5 จุด คือเขาก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัด แต่ก็ยังได้รับความปลอดภัย คือมั่นใจ 100%ว่านั่งกินข้าวอยู่ลูกจะไม่หน้าคว่ำไม่หงาย ไม่สำลักอะค่ะก็คืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการที่คุณหมอจะประเมินให้เด็กคนหนึ่งจะทานข้าวได้เนี่ย ไม่ใช่ว่า 6 เดือน หรือว่า 4 เดือน 5 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็จะดูว่าน้องนั่งได้ดีไหมนะคะอันนี้คือเรื่องสำคัญ ฉะนั้นการที่น้องเขายังนั่งได้ไม่ดี แต่ว่ามีเก้าอี้ช่วยให้เขานั่งได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เรา รู้สึก safe ในเรื่องว่าลูกเราจะไม่สำลักอาหารด้วยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเก้าอี้ bebeplay ก็คือสามารถล็อกล้อได้ด้วยทั้ง 4 ล้อนะคะ แล้วก็ถาดที่เอาไว้รับประทานอาหารขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สามารถถอดทำความสะอาดได้ดีอ่ะ คือถอดความสะอาดได้สะดวก ทำให้เราแบบไม่ต้องมาคอยเช็ดคอยอะไรตรงนั้นเยอะ คือเราสามารถแกะถาดแล้วก็เอาไปล้างข้างนอกแล้วเอามาใส่ใหม่ได้เลย อันนี้คือปลื้มมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อ หรือว่าสอบถามรายละเอียดการติดต่อของการสั่งเก้าอี้ high chair ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าแอดมีอะไรมาแชร์ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้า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 อีกนะคะ คือตอนนี้แอไม่ค่อยมีเวลาแอพยายามที่จะทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากแม่ๆคอยติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทักทายแอมาด้วยนะคะ ก็ฝากช่อง Airy The mom ไว้ แล้วก็ฝากเพจ Airy The mom ใน Facebook ด้วยนะคะ